นิ่งแต่มีพลัง คนที่ใจเย็นชนะเสมอ บนโลกที่เต็มไปด้วยความรีบร้อน ใครพูดเสียงดัง เคลื่อนไหวไว ดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่ความจริงแล้วมีอีกพลังหนึ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าเสียงตะโกนใด ๆ มันคือ ความนิ่ง นิ่ง แต่ไม่แพ้ นิ่ง แต่ไม่ถอย นิ่ง แต่ชนะในใจตัวเอง และชนะเกมชีวิตเสมอ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจจิตวิทยาของความนิ่ง ศาสตร์ของการควบคุมอารมณ์ ที่จะทำให้คุณเหนือกว่า ไม่ใช่ด้วยการชนะใคร แต่ด้วยการชนะใจตัวเองก่อนเสมอ บทที่หนึ่งทำไมนิ่งแต่ทรงพลัง ความนิ่ง หลายคนอาจเข้าใจผิดว่านั่นคือความเฉื่อยชา คือความไม่กล้า ไม่สู้ หรือแม้แต่การยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้ว ความนิ่งไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลย มันคือศิลปะแห่งการเลือกที่จะไม่ตอบสนองในทันที เพราะการตอบสนองทุกครั้งไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้น เรามีสิทธิ์ที่จะหยุด มีสิทธิ์ที่จะรอ เพื่อควบคุมใจก่อนตัดสินใจ คนที่นิ่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้สึก เขาโกรธเป็น เจ็บเป็น และหวั่นไหวเป็น แต่เขาเลือกที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์เข้ามาควบคุมการกระทำของตนเอง ลองนึกภาพทะเลที่คลื่นซัดแรง หากเราลอยอยู่บนผิวน้ำ เราจะสั่นไหวไปตามคลื่น แต่ถ้าเราดำลงไปลึกพอ น้ำข้างล่างกลับสงบนิ่งเสมอ ความนิ่งของใจก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเราไม่ปล่อยให้คลื่นแห่งอารมณ์พาเราไหลไป เราจะค้นพบพลังอันแท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายใน ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้ถูกเรียกว่า emotional regulation หรือการควบคุมและจัดการอารมณ์ คือการรู้เท่าทันว่า ตอนนี้เรารู้สึกอะไร และเลือกตอบสนองด้วยวิธีที่เหมาะสมที่สุด แทนที่จะเรียบตอบโต้แบบวู่วาม นี่คือความต่างระหว่างคนที่ปล่อยให้อารมณ์นำพาชีวิต กับคนที่นิ่งพอจะเลือกวิธีทางที่ดีที่สุด เพราะความนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการยืนหยัดอย่างมั่นคงในช่วงเวลาที่หลายคนหวั่นไหว ลองคิดดูสิ เวลามีใครสักคนตะโกนใส่เรา ถ้าเราตะโกนกลับด้วยเสียงที่ดังเท่ากัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟที่ลุกลาม แต่ถ้าเรานิ่ง รอ ฟัง และตอบด้วยสติ ไฟของอีกฝ่ายจะค่อยๆ มอดลงเอง เหมือนเปลวไฟที่ขาดเชื้อเพลิง มันไม่อาจลุกต่อไปได้ และนี่แหละคือพลังของความนิ่ง มันตัดวงจรแห่งความขัดแย้ง เปลี่ยนพลังทำลายให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ ความนิ่งยังมอบข้อได้เปรียบอีกอย่าง คือมันเปิดพื้นที่ให้เรามองเห็นชัดเจน เวลาที่ทุกอย่างรอบตัววุ่นวาย คนที่ใจร้อนจะมองไม่เห็นทางออก เพราะมัวแต่วิ่งตามความโกลาหล แต่คนที่นิ่งกลับเหมือนยืนอยู่บนที่สูง เขามองเห็นเส้นทางที่กว้างไกล เห็นโอกาสที่คนอื่นไม่ทันสังเกต คนใจร้อนมักพลาดเพราะรีบตัดสินใจ แต่คนที่นิ่งแม้จะก้าวช้า แต่ก้าวนั้นมั่นคง และมักเป็นก้าวที่ชนะเสมอ บทที่สอง ศาสตร์ของการควบคุมอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ ฟังดูเหมือนเรื่องง่าย แต่แท้จริงมันคือศาสตร์ที่ต้องฝึกฝน หลายคนมักคิดว่า การนิ่งหมายถึงต้องเก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้ และอดทนจนเก็บไว้ไม่ไหว แต่ความจริง การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เก็บมันไว้ ไม่ใช่การปิดตาตัวเอง แต่คือการรู้เท่าทันอารมณ์ และเลือกวิธีตอบสนองอย่างชาญฉลาด ลองจินตนาการ เมื่อคุณโกรธใครสักคน ใจคุณร้อนรุ่ม ความคิดแรกอาจอยากตอบโต้ทันที ถ้าปล่อยตามอารมณ์ สิ่งที่คุณพูดหรือทำอาจทำลายความสัมพันธ์ หรือเสียโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต แต่ถ้าคุณหยุด สักวินาที สองวินาที หายใจเข้าลึกๆ สติจะเข้ามาแทนที่อารมณ์ คุณจะเริ่มคิดว่าควรตอบอย่างไร คำพูดใดจะสร้างสรรค์ หรืออะไรควรปล่อยวาง นี่คือพลังของความนิ่ง มันทำให้คุณมีระยะห่างกับอารมณ์ และใช้สติในการเลือกทางเดินที่ดีที่สุด การควบคุมอารมณ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ มันเกิดจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เริ่มจากเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น ตอบข้อความที่ทำให้เราหงุดหงิด หรือรอให้ใจเย็นก่อนพูดคุยเรื่องสำคัญ เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ คุณจะสังเกตได้ว่า ความคิดชัดเจนขึ้น การตัดสินใจแม่นยำขึ้น และพลังในการโน้มน้าวคนรอบข้างก็เพิ่มขึ้น ความนิ่งไม่ได้ทำให้คุณช้า แต่ทำให้ทุกก้าวที่คุณก้าวมั่นคง และเหนือสิ่งอื่นใด มันทำให้คุณอยู่เหนืออารมณ์ของคนอื่นด้วย เพราะเมื่อคุณนิ่ง คุณไม่ตกอยู่ในเกมของความโกรธหรือความตื่นตระหนก คุณกลายเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้แท้จริง ใจร้อนมักพลาด ใจนิ่งมักได้ทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะชนะคนอื่น แต่เพราะชนะใจตัวเองก่อน บทที่ สาม เทคนิคฝึกความนิ่งในชีวิตประจำวัน ความนิ่งไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันต้องฝึก ต้องฝังเป็นนิสัย เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น หายใจลึกๆ ก่อนตอบข้อความที่ทำให้เราหงุดหงิด หรือหยุดสักวินาทีก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ สังเกตตัวเองเวลาโกรธหรือกังวล ถามตัวเองว่า สิ่งนี้สำคัญจริงหรือแค่ทำให้ฉันร้อนใจ การฝึกแบบนี้ช่วยให้คุณสร้างระยะห่างระหว่างอารมณ์กับการกระทำ ทำให้คุณตอบสนองด้วยสติไม่ใช่ด้วยความวู่วาม การนิ่งไม่ได้หมายถึงการหยุด แต่หมายถึงการควบคุมทุกก้าวของชีวิตให้มั่นคงและเหนือกว่า บทที่ สี่ ตัวอย่างจริงของความนิ่งที่ทรงพลัง ในชีวิตจริง คนที่ใจเย็นมักเป็นคนที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ ลองนึกถึงนักเจรจา เวลาฝ่ายตรงข้ามกดดันด้วยคำพูดแรงๆ นักเจรจาที่ใจร้อนอาจตอบกลับทันที และทำให้การเจรจาล้มเหลว แต่คนที่นิ่ง ฟังอย่างตั้งใจ รอจังหวะ ตอบกลับด้วยคำพูดที่รอบคอบ สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ตึงเครียดให้กลับเป็นโอกาส ไม่ใช่แค่ในงาน แต่ในชีวิตประจำวันก็เหมือนกัน เช่นเวลามีเพื่อนหรือคนใกล้ตัวทำให้เราหงุดหงิด ถ้าเรานิ่งก่อน เราจะคิดได้ว่าคำพูดไหนควรพูด คำพูดไหนควรปล่อยวาง สิ่งเล็กๆเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ สร้างพลังที่แท้จริงให้กับชีวิต คนใจร้อนมักเสียเปรียบในทุกสถานการณ์ แต่คนใจนิ่ง แม้จะเงียบ แต่ทุกก้าวทรงพลังเสมอ บทสุดท้าย สรุปพลังของความนิ่ง ความนิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฝึก แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด มันไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่ แต่เป็นการคุมใจตัวเอง เลือกการตอบสนองที่เหมาะสม และใช้สติเป็นพลังนำทางชีวิต คนใจร้อนมักเสียเปรียบ คนใจนิ่ง แม้จะเงียบ แต่ทุกก้าวมั่นคงและทนพลัง จงฝึกฝนทุกวัน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น หายใจลึกๆก่อนพูด หยุดคิดสักวินาทีก่อนตอบกลับข้อความ หรือเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สำคัญ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะสังเกตได้ว่า การตัดสินใจของคุณชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น ชีวิตดูสงบแต่เต็มไปด้วยพลัง นิ่งไม่ได้หมายถึงอ่อนแอ นิ่งคือพลัง คนที่นิ่งที่สุดมักเป็นผู้ชนะในทุกเกมของชีวิต ความนิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฝึก แต่เป็นพลังที่ทุกคนสามารถสร้างได้ มันทำให้เราคุมใจตัวเอง ตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และอยู่เหนืออารมณ์ของสถานการณ์รอบตัว จำไว้ คนใจร้อนมักเสียเปรียบ แต่คนใจนิ่ง แม้เงียบ แต่ทุกก้าวมั่นคง ทุกก้าวทนพลัง และมักเป็นผู้ชนะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เทคนิคและแนวคิดทางจิตวิทยา เพื่อสร้างพลังความคิดใหม่ และพัฒนาชีวิตให้เหนือกว่าเดิม อย่าลืมกดติดตามช่อง Mind Set Well พลังความคิดใหม่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณคิด ชนะ และสร้างพลังใจทุกวัน จำไว้ นิ่ง คือพลัง และพลังนี้อยู่ในตัวคุณเสมอ